เป็นเจอ
เอาเฮ้ยโอ้ยเอาเรื่องอันนี้เนี่ย เอาเรื่องนะครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันซิปเหรอ
เฮ้ยหมดตี้เฮ้ยหมดตี้เฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ยเหี้ยใครอ่ะ เฮ้ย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  พ่อตาย
เจอละ
แล้วมันวิ่งหนีไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้
เฮ้ยติดติด
แสบนักนะแสบแสบหรอแสบหรอ ก็แล้วใช่ เฉย
เล่นเป็น
คิวแตก
เฮ้ย เฮ้ย
น้องหนึ่ง คิวก่อนแตก
ปัดเอา
ข้างบนข้างบน
เฮียลุมเฮียอย่าลุม
อุ้ย ที่มันลุมกู
โอ้
ปัดเอาตัวเดียวปัดเอาตัวเดียวจะทำกูมันจะทำกู
ขาดหน่อยเดียวเองแม่งมีเพื่อนเนี่ยถ้าแม่งไม่มีเพื่อนจบกูชนะแล้วแม่งเอ้ย